สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ ผมมายภาคภูมิครับ
ผมปีเตอร์เดรี่ครับ
ครับ ก็วันนี้รู้สึกรู้สึกประทับใจ แล้วก็ตื่นเต้นไปในเวลาเดียวกันที่ที่ได้มีโอกาสมาพูดแล้วก็เสวนาในโครงการนี้นะครับ สิ่งที่ผมรู้สึกมากที่สุดเลยสั้นๆ ก็คือรู้สึกว่ามันเป็น opportunity ที่ดีสำหรับทั้งตัวผมเอง Be On Cloud แล้วก็พี่ๆในวงการที่ได้มาเจอกันทั้ง opportunity ในการ growth ของความคิด แล้วก็ growth ของการได้อาจจะ joint venture กันในอนาคตหรือเปล่าอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งดีๆ ที่ได้มาเจอกัน ต้องขอบคุณโครงการดีๆด้วยนะครับ
ผมก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งดีๆที่เราได้มาเจอกันทุกคนครับผมผมเรียนรู้เยอะมาก
อืม
ทั้งจากทีมผมแล้วจากพี่ๆทุกคนที่อยู่ที่นี่ครับ วันนี้เนี่ยคือเป็นโครงการที่ผลักดันอุตสาหกรรมซีรีส์วายไทยไปสู่โลกได้ทำให้เติบโตได้มากขึ้น แล้วผมก็รู้สึกดีใจมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของอีเวนต์นี้ครับ